ครับป๋าจอร์จอินดี้ตอนนี้เราอยู่สมุทรสาครมากินข้าวนะครับ เราจะลงใต้ข้าวแกงพุงพลุ้ย อ่ะบรรยากาศของร้านหน่อยอ่ะพุงพลุ้ยไม่พลุ้ยเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของร้านละ จานเอ๊ะเดินไปละโอ้ กำลังทำที่จอดรถ ข้าวแกงพุงพลุ้ย ร้านข้าวแกงพุงพลุ้ยอ่ะเดี๋ยวเราไปเลือกเมนูหน่อย เออจัดสวนสวยงามหน้าร้าน โอเค โอ้ขนมของฝากเยอะแยะเลย ขนมของฝากเยอะแยะ ใส่ติดรถแล้วกินไปด้วย โอเค นี่อะไรอ่ะ นี่ของ ซื้อติดมือกินข้าวเสร็จสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ ผลไม้ โอเคเดี๋ยวเรา มีเยอะแยะเลยแม่ค้า เอาอะไรดีเนาะเดี๋ยวดูกับข้าวก่อน กับข้าวก่อน
มีเลือดหมูนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนเนาะอันนี้ข้าวราดแกงอันนี้คืออันนี้ต้มเลือดหมูใช่ไหม โอเคเดี๋ยวพี่เลือก นี่ปลาทูหวาน ปลาทูหวาน นี่ปลาทู เออเป็น อืมโอเค ดูน่าทานน่าทาน ไอ้นี่ถ้วยเท่าไหร่จ้าแม่คะ ตัวเดียวเท่าไหร่
ห้าสิบจากตัวเดียวสองตัวร้อย
โอเคครับโอเคอ่ะกระเป๋านะมา มาด้วยกัน มาด้วยกัน โอเคพุงพลุ้ยพุงพลุ้ย
ค่ะ
ร้านข้าวแกงพุงพลุ้ย โอเคกินเที่ยวทั่วไทยทำคลิปกันบ้างโอเคข้าวแกงพุงพลุ้ยเอาข้าวเปล่าแล้วก็ปลาตัวหนึ่งเมื่อกี้ ปลาตัวหนึ่ง โอเค เรา ได้แล้วข้าวเปล่า
นี่พี่ยกได้เลยนะอันนี้ร้อยหนึ่งอันนี้ห้าสิบนี่เพิ่งตัด อันนี้ค่ะพี่
แล้ว
เหมือนกัน นี่ค่ะ
โอเคอ่ะเดี๋ยว โอเค เดี๋ยวเรานั่งนู่นน้องนั่งอยู่ หนูหนูหนูเอามาให้พี่หน่อย
ไอ้ไหนมามายกไปเขาหน่อย
โอเคได้แล้วได้แล้วโอเคได้แล้วได้แล้วข้าวแกงพุงพลุ้ย แนะนำร้านหน่อยตรงนี้สมุทรสาครเนาะ
ได้ค่ะ
ตรงสมุทรสาคร เออร้านก็สวยงามมาก บรรยากาศโอเคเลยมีหลายเลือกให้หลายอย่างให้เลือก ปลาทูต้มยำ สมุทรสาครนี่ต้องมีเมนูนี้นะ โอเคอ่ะเราได้ ปลาแล้วได้ปลาแล้วอ่ะพี่เอ๊นั่งทานอยู่ ผักสักหน่อย นี่ นี่ เขาหั่นแตงไว้สวยงาม เอ่อปลาชูชีปลาทูเนาะข้าวเปล่าพริกน้ำปลาแล้วก็ไข่ต้ม ไข่ต้มนะครับกินง่ายๆมื้อเที่ยงนะครับ ตรงสมุทรสาคร ครัวพุงพลุ้ย